ขอแต้มเดียวนะครับลูกนี้นะครับ จะได้ไหมครับ จะได้เข้าไปชิงชนะเลิศกับจีนนะครับ เอาละครับ ญี่ปุ่นก็เหนียวรับได้ไทยรับได้นะครับ ขอลูกนี้ลูกเดียวครับ ได้ไหมครับ ไม่ได้นะญี่ปุ่นยังเหนียวนะ ตอนนี้ไทยชนะแล้วครับโอ้ญี่ปุ่นออกไปนะครับ ไทยชนะในโอ้โห เซตที่5นะครับ15-11นะครับ โอ้ยได้เข้าไปชิงชนะเลิศกับจีนแล้วนะครับ โอ้โห นี่ฮะผมทำนายไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ โอ้ย ว่าไงครับ โอ้โห ดีใจกับสาวไทยด้วยครับ โอ้ย เอาละครับ เอาละนี่เป็นผลคะแนนนะครับ วันนี้นะครับ ดีใจกับชาวไทยด้วยนะครับ เอาใจช่วยน้องๆนะครับ ขอให้ได้แชมป์ เอเชียนะครับ โอ้ยดีใจกับทีมชาติไทยด้วยนะครับ สวัสดีครับเขมชาติ ชาแนล